มาต่อกันที่ข้อที่ 4 นะคะ นักเรียนไปลุยโจทย์กันเลย นี่คือโจทย์ข้อที่ 4 ลองอ่านโจทย์ดูก่อนนะคะ การทดลองการแทรกสอดของคลื่นจากแหล่งกำเนิด S1 และ S2 ซึ่งมีเฟสตรงกัน เดี๋ยวครูคอมเมนต์ไว้ก่อนนิดนึง มีเฟสตรงกัน ความถี่เท่ากัน วางห่างกันดีทำให้เกิดการแทรกสอดในถาดคลื่นดังรูปมีรูปด้วย เดี๋ยวครูวาดรูปให้ โดยที่เส้นทึบแสดงแนวปฏิบัติ และเส้นปะแสดงแนวบับ ดังนั้นระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิดทั้งสองควรเป็นเท่าไหร่ในเทอมของความยาวคลื่น ระยะห่างของแหล่งกำเนิดแสดงว่าเขาถามหา d ในเทอมของความยาวคลื่นก็คือแลมดา นั่นแสดงว่าข้อนี้มันติดตัวแปร ไม่ต้องห่วงนะคะ ไอตัวติดตัวแปรนี่ส่วนมากคนจะไม่ชอบ แต่ครูชอบ เพราะมันไม่ต้องลงตัวเลข มันไม่ต้องลงคำนวณนะคะ เดี๋ยวครูพาทำมาวาดรูปนะคะ อันนี้ S1 วาดสวยๆนะคะ อันนี้ S2 เขาอยากรู้ว่า S2 S1 กับ S2 ห่างกันเท่าไหร่ โดยอันนี้มีแนวเส้นทึบ แนวเส้นทึบคือแนวปฏิบัตินะคะ แล้วก็มีเส้นปะตืดตืดตืดวาดสวยกว่าครูนะ ครูใช้เมาส์วาดครูก็จะไม่สวยเท่าไหร่ เส้นปะ แสดงว่าอันนี้คือแนวอะไรคะ ปฏิบัติคือ A เส้นปะคือแนวบับคือ N นะคะ แล้วก็มีแนวเส้นทึบมาอีกสองแนว แล้วก็มีแนวเส้นปะอีกแนวหนึ่งฝั่งนี้โอเค อันนี้ S2 ใส่จุดให้มันหน่อย อันนี้ S1 รูปเป็นแบบนี้นะคะ เขาถามหาระยะห่างนะคะ ระยะห่างของ S1 S1 กับ S2 คือระยะห่างตรงเนี้ย d เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ ในเทอมของความยาวคลื่น คืออยู่ในเทอมของแลมดาเราก็เลือกสูตรที่มันง่ายๆมาค่ะ เรารู้ว่าแนวสุดท้ายของ A คือเท่าไหร่คะ แนวสุดท้ายของ A อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือ A 0เฟสตรงกันใช่ไหมคะ ถ้าเราเขียนสัญลักษณ์ใส่ อันนี้คือ A 0อันนี้คือ N 1อันนี้ก็คือ N 1อันนี้คือ A 1อันนี้คือ A 1ครูถามว่าแนว A หรือแนวปฏิบัติเท่ากับเท่าไหร่ ห้ามตอบ1นะคะ เพราะมันเริ่มที่0แสดงว่า A คือแนวที่2นี่ไงคะ1 2ห้ามตอบตามตัวเลข เพราะ A มันเริ่มต้นที่0ได้แล้วนะคะ แนวไกลที่สุดเซตาเท่ากับ90องศา เอาสูตรมาค่ะ สูตรปฏิบัติค่ะ เพราะเราหา A ไว้ สูตรปฏิบัติก็คือ d sin เซตาเท่ากับ n แลมดา d sin เซตาเท่ากับ n แลมดา n นะคะ แนวที่2แสดงว่า n เท่ากับ2แลมดาไม่ต้องหาค่ะ เพราะเขาให้ติดอยู่ในเทอมของแลมดา sin 90ค่ะ d sin 90มีค่าเป็น1ก็เหลือ d เท่ากับ2แลมดาระยะห่างของแหล่งกำเนิดทั้งสองในเทอมของความยาวคลื่นตอบ d เท่ากับ2แลมดาค่ะ ตอบค่ะ ง่ายไหมคะ ไม่ต้องแทนตัวเลขนะคะ ติดตัวแปร เพราะเขาถามในเทอมของตัวแปร จบค่ะ ต่อไปเป็นข้อ5นะคะ